ฉันให้เธอดูภายใน3 เดือนนี้
สงกรานต์เนี้ยค่ะ มันทั้งน้ำท่วมทั้งไฟไหม้แล้วก็อยู่ในตรอกถนนที่มีตึกประมาณ 4-5 ชั้น
น้ำมันจะท่วมยังไงวะสงกรานต์นี้
น้ำจะมายังไงอ่ะ มันหน้าร้อนอ่ะ
ฝนมันจะหนักมากค่ะ
ฮะ
ช่วงสงกรานต์ฝนจะตกหนักมาก
เฮ้ย
ใช่ค่ะ แล้วก็มันก็จะอยู่แถวที่ ใต้ไฮเวย์อะ ที่เดิมๆระบายไม่ทันหนัก แล้วก็แถวนั้นนะคะตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกทีนึงมันไม่ใช่เหตุจาก after shock นะคะแต่มันจะเป็นเรื่องของเหตุเดิมไม่ใช่แผ่นดินไหวค่ะแต่มันเป็นรอยร้าวที่มันทะลวงอ่ะ มันถึงเวลาที่มัน
อ๋อคือความเสียหายที่เคยเกิดขึ้น
อีกแล้ว ใช่ค่ะ
มันถึงเวลาที่จะต้องหักลงมาอย่างเงี้ยหรอ
มันกำลังจะหักแล้วมันกำลังจะเจอมันจะต้องมีคนวิ่งออกมาอีก ซึ่งตึกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่โล่งโปร่ง ความรู้สึกหนูไม่รู้ว่าตึกเนี้ย คือไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนพัก ไม่ใช่ที่อยู่คน
ที่เพิ่งวิ่งกันเมื่อวานก่อนใช่ไหม
เตรียมตัวไว้ แล้วก็จังหวัดกอไก่ยังมาอีกซึ่งกอไก่อาจจะไม่ใช่กอไก่ที่ปายเคยพูดแต่เป็นกอไก่อยู่แถวปลาย
เดี๋ยวพูด
ไปปลายไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นแล้วรู้แล้ว
หน้าท้ายๆเลยตรงนั้นอะระวังเรื่องน้ำแล้วก็ขอเลย
กอไก่ไปปลาย
กอไก่ไปปลาย
ติดชายแดนนะ
กระบี่
อ๋อ ระวังเรื่องน้ำ
ใช่ค่ะแล้วก็แยกมีสิทธิ์ที่จะแยกผ่ากลาง
กระบี่
ประมาณไม่เกินสิงหาค่ะไม่มันมีเรื่องของอาจจะเกิดคล้ายกับคำว่าสึนามิเป็นผลมาจากแผ่นดินไหวมาจาก
อะไร
การปะทุจากใต้น้ำไม่ใช่ปะทุขึ้นฟ้า
อ่า
แล้วตรงนั้นนะคะเป็นรอยตรงกลางแล้วถือว่าเป็นรอยที่ เป็นส่วนที่บางที่สุด
เดือน
ท่านบอกว่าไม่เกินสิงหา แต่บอกไว้เลยว่าการเดินทางการท่องเที่ยวแถบเนี้ยกรกฎากับสิงหาอันตรายที่สุด ห้ามตื่นตระหนกไม่ได้พูดให้ตื่นตระหนกไปพูดเพราะมันเป็นความเชื่อของไปเท่านั้นนะคะ
อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะดีไอที่เขาไปอยู่ข้างในเทคคอร์สกันอยู่ล่ะจะเป็นยังไงกันบ้าง
มีสิทธิ์จะได้ออกเร็วๆนี้ค่ะ
เมื่อไหร่
บางคน
ไม่ทุกคน
ไม่ทุกคน
ประมาณเมื่อไหร่ที่จะได้ออก
ดาราจะได้ออกกันไหม
ได้ค่ะได้ออกปีนี้แล้วค่ะ
ปี
ปี
มีสิท
นี้
นี้ได้แน่นอน
ธิ์ได้ออก
มีสิทธิ์แน่นอนค่ะ
แต่บางคนก็ยังต้องอยู่ข้างใน
ส่วนใหญ่ที่อาจจะไม่ใช่ดารายังจะต้องอยู่
โอเค
ขณะเดียวกันนอกจากนั้นจะมีข่าวที่น่าตกใจเป็นเรื่องบุคคลมีชื่อเสียง
จะมีเรื่องของการ จัดการตัวเองเนื่องจาก หมุนเงินไม่ทัน
ฆ่าตัวเอง
เกี่ยวกับการขายของ แล้วมันล้มมาแล้วอ่ะแล้วก็พยายามจะฟื้นอีกแล้วฟื้นไม่ทัน กับอีกคนนึงคือ
แล้วค่ะ เป็นดารา
คือมีคนรู้จักอะค่ะ พูดแล้วมีคนรู้จักอะ
อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อาจจะเป็น
ใช่
อะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ใช่ดาราเล่นละคร
ค่ะ อ่ะมันไม่ได้ราคาเล่นละคร
อาจจะไม่ใช่คนในวงการบันเทิงของที่ฉันทำงานกันอยู่
แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่อาจจะเป็นคนดัง
เป็นคนดังที่คนรู้จักเอ่ยชื่อแล้วคนรู้จักซะส่วนใหญ่
อาจจะเกิดการคิด
อย่าเพิ่งรีบขายทองค่ะ
อย่าเพิ่งรีบขายทอง
อย่าเพิ่งรีบขายทองเงินดิจิตอลอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเพิ่งรีบนะคะ
อ้าว นี่ขายไปแล้ว
รอช่วงประมาณสิงหานะคะ
รีบ
ข่าวดีจะเป็นช่วงนั้นค่ะ
ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นทองให้ถือเอาไว้ถึงสิงหา
ใช่ค่ะ
โอเคข่าวดีๆจะเกิดขึ้น
โอเค
ใช่ค่ะ
หมอ